มีเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านนะครับที่แชทเข้ามาถามผมนะว่าช่วงนี้สถานการณ์อย่างนี้บริษัทเนี่ยให้เอางานกลับมาทำที่บ้านนะแล้วก็มาประชุมที่บ้านส่วนอาจารย์ก็มีนะฮะมาถามผมว่าเอ๊ะ ช่วงนี้เวลาจะสอนลูกศิษย์เนี่ยเราจะสร้างห้องเรียนออนไลน์ยังไงนะฮะวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นแอปชื่อว่า Zoom แบบนี้นะฮะ เป็นแอปที่สามารถที่จะสร้างห้องประชุมออนไลน์ห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับโดยการเห็นหน้าการพูดคุยโต้ตอบส่งเอกสารส่งรูปอะไรกันได้และที่สำคัญคือฟรีแล้วก็สามารถที่จะประชุมหรือว่าเรียนเนี่ยได้นานถึง40นาทีต่อครั้งนะเป็นแอปที่น่าใช้มากนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการใช้แอปนี้กันเลยครับไป ลืมไปนะครับว่าก่อนที่จะไปเรียนรู้การใช้แอปเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนเลยก็คือเอกสารการประชุมหรือว่าสื่อการเรียนการสอนผมแนะนำว่าให้ทำเป็นไฟล์ PDF นะฮะหรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพอย่างเช่น JPEG แบบนี้เป็นต้นนะซึ่งสามารถที่จะเอาไฟล์พวกนี้ไปใช้ในแอปได้เลยนะเราสามารถที่จะประชุมแล้วก็สามารถที่จะดูเอกสารไปทีละหน้าทีละหน้าได้นะครับหรือว่าอาจารย์ก็สามารถที่จะสอนโดยการให้ดูเอกสารการสอนเนี่ยไปทีละหน้าแล้วอธิบายลูกศิษย์ไปได้เลยนะครับซึ่งมีประโยชน์มากอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือไมค์นะฮะไมค์ที่ หัวแจ็คอะเป็น3ขีดนะฮะดูดีๆนะถ้าบอกว่ามันเป็น2ขีดอะมันจะเป็นของกล้อง DSLR เราต้องใช้3ขีดสำหรับมือถือนะฮะหรือว่าจะเป็น Small Talk ก็ได้นะครับที่เราใช้กันนะ Small Talk ก็เป็นหัวแจ็ค3ขีดอยู่แล้วนะก็เป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับเผื่อว่าเอาไว้สนทนาโต้ตอบกับเจ้านายหรือว่าอาจารย์นะฮะโอเคครับเราไปเรียนรู้การใช้แอปตัวนี้กันเลยไป โอเคหลังจากเปิดมือถือขึ้นมาแล้วนะครับให้เราไปที่ Play Store นะ จากนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์คำว่า Zoom นะฮะ ZOOM นะ Zoom Cloud Meetings นะอันนี้จิ้มเข้าไปเลย โอเคจากนั้นให้เราทำการติดตั้งนะฮะ โอเคหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับให้เราเปิดแอป Zoom ขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคอันนี้คือหน้าต่างแรกของแอปนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับเราต้องทำการสมัครก่อนโดยใช้อีเมลนะ แล้วให้เราเอานิ้วไปจิ้มตรงนี่นะครับ Sign up ทางด้านล่างซ้ายนี้นะครับปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้กรอกอีเมลนะ เราก็กรอกอีเมลเข้าไป โอเคกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ชื่อนามสกุลของเรานะ โอเคหลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ตรงนี้ฮะ I agree นะฮะจิ้มเข้าไปเลยปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็เอานิ้วไปจิ้มที่ next นะฮะ โอเค มันก็บอกว่าเขาได้ส่งไอตัว verify นะฮะมาที่อีเมลเราให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับ โอเค ของผมเป็น Gmail นะฮะโอเคครับ ให้เราเข้ามาที่อีเมลเรานะครับ แล้วเราก็จะเจอ ตัวแอป Zoom เนี่ยก็ส่งอีเมลมาให้เรา ให้เรากดเข้าไป เขาก็จะให้เรา activate account นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้าเว็บของ Zoom นะฮะ มันก็จะมีชื่อนามสกุลเราที่เราเพิ่งกรอกไปตอนเราสมัครนะ แล้วเขาก็จะให้เรากำหนด password นะฮะ ให้เราใส่ password ไปเลย ตัว password นี่นะฮะเขาก็มีกฎของเขานะครับว่าให้มีตัวอักษรทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขผสมกัน3นะฮะ ตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็มีตัวเลขนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย password มันจะไม่ผ่านให้นะครับ ให้เราทำตามเขานะฮะ โอเค เราก็เลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ มันก็จะบอกว่าให้ confirm password นะฮะ เราก็พิมพ์ password เหมือนเมื่อกี้ให้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ continue ตรงสีส้มเนี่ยนะฮะ โอเค ส่วนหน้านี้นะครับให้เราสนใจแค่ที่มันบอกว่า I am not a robot นะครับ มันจะเช็คว่าเราเป็นหุ่นยนต์ เราเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ เราเป็นโปรแกรมอัตโนมัติไหมนะ ให้เรานิ้วจิ้มที่ตรงถูกเนี่ยนะฮะ ปุ๊บ ว่าฉันไม่ใช่ robot พอติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ข้างล่างนี้นะครับ ตรง skip this step นี่นะฮะ ปุ๊บ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์ URL ของเรามา ไอ้ลิงก์ URL ตัวนี้แหละที่เราจะส่งไปให้นักเรียน จะส่งไปให้ ลูกน้องที่จะมาเข้าร่วมประชุมกับเรา เข้าเรียนกับเรา นะฮะ ตรงนี้ให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ start meeting now เลยก็ได้นะฮะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะ ให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ join meeting ได้เลยนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยที่มันบอกให้ดาวน์โหลด from Google Play ไม่ต้องนะครับ เพราะเราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วก็ join meeting เลย พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะ ให้เรานิ้วไปจิ้มที่ sign in นะฮะ ปุ๊บ โอเค ให้เราใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราสมัครไว้นะฮะ จากนั้นก็กด sign in อีกครั้งหนึ่ง โอเค มันก็จะ connect เข้ามาในตัวแอปของ Zoom แล้วนะฮะ โอเค อันนี้เราก็ไม่มีอะไรกัน เราก็กดตรง Got it ไปเลย เพิ่งจะลงแอปใหม่นะ มันก็จะถามว่าอนุญาตให้แอปนี้เข้าถึงมือถือเรารูปเราหรือเปล่า เราก็กดอนุญาตไปเลยนะ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเราได้สร้างห้องประชุมห้องเรียนสมบูรณ์แล้วถ้าเราจะให้เห็นหน้าเรานะครับ เราก็มาดูข้างล่างนี่นะฮะ ข้างล่างก็จะมีตัวเลือกอยู่ ทางด้านซ้ายนี่นะครับ ก็คือตัวไมค์นะ เรานิ้วจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นปิดไมค์พอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นเปิดไมค์แล้วก็ตรง Start Video นี่คือปิดอยู่นะ เราก็กดเปิดเลย มันก็จะถามอีกนะฮะว่าอนุญาตให้ถ่ายภาพไหมก็อนุญาตไป มันก็จะเปิดกล้องนะฮะโอเค ก็เปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญลูกน้องเรา เราจะเชิญลูกศิษย์เราเข้ามาจอยในห้องนี้นะครับ โดยการเอานิ้วไปจิ้มที่ participant นี่นะฮะด้านล่างขวานี่นะครับปุ๊บ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เรามาที่ข้างล่างนี้นะฮะมันจะมีคำว่า invite อยู่นะฮะให้เราเอานิ้วจิ้มเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะส่งลิงก์ ไปที่ไหนนะฮะอันแรกคือข้อความอันที่2คือ Messenger ใน Facebook นะครับ Hangout Gmail อีเมลถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะส่งไปทางไหนนะครับให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ตรง copy URL ด้านล่างสุด โอเคเราก็ copy URL มาเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งไปให้ลูกน้องไปให้ลูกศิษย์เรานะเพื่อเข้ามาในห้องประชุมนะฮะเราก็กดออกจากแอปไปก่อน สมมุติว่าผมจะส่งไปทางไลน์ ส่งให้เพื่อนผมนะฮะ <laughs> ผม บอกเพื่อนไว้แล้วนะฮะก็ส่งลิงก์เข้าไปปุ๊บ โอเคลิงก์มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็รอให้เพื่อนกดเข้ามานะฮะผมจะส่งไปสัก2คน โอเคปุ๊บ ทีนี้ก็รอนะครับให้ลูกศิษย์เราให้ลูกน้องเราเนี่ยกดลิงก์นี้นะฮะพอเขากดลิงก์นี้เข้าไปปุ๊บนะครับมันจะให้ลงแอปนะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปลงนะฮะจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ ในห้องที่เราสร้างเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราลงแอปแล้วก็ทำการส่งลิงก์ให้ ลูกน้องหรือว่าลูกศิษย์เราเนี่ยได้กดเข้ามาแล้วนะฮะหลังจากที่ส่งลิงก์ไปแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเขาได้กดลิงก์ปุ๊บนะฮะถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้ลงแอปนะยังไม่ได้ลงแอปเนี่ยก็มันจะบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปนะฮะเราก็ดาวน์โหลดแอปลงไปตามปกตินะครับจากนั้นเนี่ยพอหลังจากลงแอปเสร็จนะฮะให้เรากลับมากดลิงก์นี้อีกทีนะเพื่อที่จะ join meeting จากนั้นเนี่ยมันจะมีขึ้นว่าให้ใส่ชื่อนะฮะอันนั้นคือชื่อที่จะอยู่ในห้องเรา นะฮะหลังจากที่ใส่ชื่อปุ๊บเนี่ยเราก็กดจอยเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาในหน้าจอลักษณะนี้นะฮะอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนี้ อันนี้คือตัวผมนะที่สร้างห้องนะฮะ ก็จะเป็นจอใหญ่นะหรือว่าจะสลับกันก็ได้นะฮะ เราก็เอานิ้วมาจิ้มที่จอก็จะสลับกัน ประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเผื่อว่าเข้ามาหลายๆคนนะเราก็สามารถที่จะดู หน้าจอที่เป็นหลายๆคนได้นะครับโดยการเอานิ้วมาปัดไปทางซ้ายทีหนึ่งนะเข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นหลายๆคนนะฮะก็เนี่ยสามารถที่จะ ประชุมแบบเห็นหน้ากันได้นะฮะแล้วก็ส่วนทางฝั่งของตัวลูกน้องหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยถ้าเผื่อว่าไม่ต้องการที่จะให้อาจารย์หรือว่า <laughs> เจ้านายได้เห็นหน้านะฮะขำนะเพื่อนเพื่อน <laughs> ถ้าไม่อยากจะให้เห็นหน้านะครับก็สามารถที่จะปิดกล้องได้นะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะเนี่ยตรงข้างล่างนี่นะครับจะเห็นว่ามันมีแถบเครื่องมือขึ้นมานะฮะก็จะมีตัวไมค์คือ mute นะฮะถ้ากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะปิดไมค์ไม่ให้ยินเสียงเรานะครับเผื่อว่าเรา คุยอะไรอยู่เงี้ยอาจารย์หรือว่าหัวหน้าก็ยังไม่ได้ยินเสียงส่วนถ้าต้องการจะคุยก็ค่อยกดเปิดก็ได้นะส่วนกล้องวิดีโอนะครับถ้าไม่อยากจะให้เห็นหน้าแบบนี้นะก็เราก็กด stop วิดีโอไปก็ได้นะครับมันก็จะเป็นขึ้นแต่ชื่อเรานะฮะเราจะเป็นรูปแบบหน้าอวตาร ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ส่วนทางฝั่งของอาจารย์นะฮะก็สามารถที่จะ นำเอกสารเนี่ยมาสอนลูกศิษย์ได้นะก็คือเอานิ้วไปจิ้มที่แชร์นี่นะฮะปุ๊บ พอกดแชร์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะเราเลือกที่เราเก็บไฟล์ไว้ในเครื่องนะฮะก็เลือกที่ photo ปุ๊บ พอเลือก photo ปุ๊บเนี่ยมันก็มี list มาให้เราเลือกอีกนะฮะให้เราเลือกไปที่แกลเลอรี่นะครับก็คือในเครื่องเรา พอเลือกปุ๊บนะฮะมันก็จะเข้ามาหน้าจอนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยให้เราเลือก โฟลเดอร์ที่เก็บเอกสารการสอนของเราไว้นะฮะ โอเคผมสมมุติแล้วกัน สมมุติว่าเนี่ยผมเลือกเข้ามาปุ๊บเนี่ย อันนี้คือแคปชั่นที่ผมเคยทำในเพจนะนานแล้วนะสมมุติว่ามันเป็นเอกสารการสอนแล้วกันนะฮะเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรากดเข้ามาเราเลือกเป็นรูปภาพหรืออะไรเอกสารการสอนของเราทางฝั่งลูกศิษย์หรือว่าลูกน้องเราเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเขียนลงไปได้เนาะ เราสามารถที่จะเอาปากกาถ้าเผื่อว่ามือถือใครมีปากกานะครับเราสามารถที่จะเขียนได้นะครับเพราะว่ามันจะมีรูป เหมือนว่าเป็นปากกาให้แก้ไขอยู่ด้านล่างซ้ายเนี่ยฮะเราก็กดเข้าไปพอกดเข้าไปปุ๊บนะฮะมันก็จะมีเครื่องมือให้เลือกนะครับอันแรกนี่สปอตไลท์นะฮะเดี๋ยวลองให้ดูสปอตไลท์นี่พอกดเข้าไปปุ๊บ พอเราเอาปากกามาจิ้มตรงหน้าจอนะฮะมันก็จะขึ้นเป็นเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นแบบว่าเป็นดวงดวงนะฮะคล้ายๆกับเวลาอาจารย์สอนหนังสือแล้วก็มีเลเซอร์ยิงเข้าไปที่กระดานนะตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะสมมุติว่าเราพูดถึงเนี่ย30 บาท เราก็เอานี้ไปที่30 บาท ก็ให้ลูกศิษย์ดูนะเนี่ยพูดถึงตรงนี้แล้วประมาณนั้นนะฮะเนี่ยก็เอาไว้ชี้เอาไว้เหมือนกับชี้กระดานประมาณนั้นนะฮะส่วนเครื่องมือต่อไปก็เป็น pen เป็น pen นี่ก็คือเอาไว้เขียนหน้าจอนะกดเข้าไปปุ๊บ พอเป็นสีฟ้าเนี่ยเราก็สามารถเขียนหน้าจอได้เลยนะฮะ เนี่ยเราสามารถเขียนหน้าจอได้เลยแบบนี้นะเราเขียนยังไงก็ได้ทางฝั่งลูกศิษย์เนี่ยก็จะเห็นแบบที่เราเห็นนะฮะ ส่วนปากกานี่นะครับถ้าเผื่อว่าเขียนปุ๊บเนี่ยเราต้องการจะลบนะเราก็มาเลือกเครื่องมือที่เป็นเรียกว่า Earth นะฮะตรงทางด้านขวามือใกล้ๆถังขยะปุ๊บเลือกเข้าไปเสร็จเราก็มาลบได้ นะส่วนปากกานะครับมันก็มีให้เลือกนะฮะให้เลื่อนมาตรง Color นะครับข้างๆไฮไลท์เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเป็นน้ำหนักปากกาให้เลือกนะฮะเป็นน้ำหนักบาง ไปจนถึงแบบหนาๆอย่างที่ผมเขียนไปเมื่อกี้นะเราก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะฮะเราเลือกปุ๊บเราก็มาเขียนแบบนี้นะ เนี่ยฮะทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่ว่าลูกศิษย์หรือลูกน้องเข้ามากี่คนรับได้สูงสุด100คนนะฮะแอปนี้ ก็สามารถก็จะเห็นแบบเดียวกับที่ผมเขียนลงไป นะจากนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราจะลบนะครับเราก็มากดลบเราก็ลบไปโอเค ก็ประมาณนี้นะครับส่วนอีกอันนึงตรงกลางนะครับคำว่าไฮไลท์ตรงเนี้ยเมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นปากกาไฮไลท์นะ จากนั้นเนี่ยให้เราลองไฮไลท์ดูนะฮะเนี่ยไฮไลท์ ปุ๊บมันก็เหมือนปากกาไฮไลท์ที่เราไว้ไฮไลท์ในหนังสือเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเน้นได้นะฮะเวลาที่จะ สอนหรือว่าประชุมนะฮะซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะโอเคฮะจากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เอาเราก็ลบไปหรือว่ากดปุ่มเคลียร์ก็ได้นะฮะปุ๊บ ถ้าเผื่อว่าเราเสร็จจากสไลด์นี้นะครับให้เรากด stop share นะฮะด้านล่างนี้ปุ๊บ โอเคมันก็ จะเข้ามาหน้าจอปกติอ้าวลูกศิษย์หายไปคนหนึ่งนะ หายไปไหนคนหนึ่ง <laughs> ลูกศิษย์หายไปคนหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรนะฮะก็เนี่ยถ้าเผื่อว่ามีลูกศิษย์หรือว่าผู้เข้าประชุมเยอะๆนะครับรับได้สูงสุด100คนนะมันก็จะโชว์เป็นหน้าจอแบบเนี้ยเป็นหลายๆจอไปนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากเลยอย่างที่บอกนะครับสามารถที่จะใช้งานนี้ได้เวลาสูงสุดถึง40นาทีซึ่งเป็นแอปที่ใช้ฟรีนะฮะถ้าเผื่อจะใช้ไปยาวๆนะครับเราก็ต้องเสียตังค์นะก็เดี๋ยวลองไปดูราคากันอีกทีแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่า40นาทีก็ค่อนข้างเยอะนะถ้าเผื่ออยากประชุมต่อก็แค่จอยกันเข้ามาอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานง่ายๆนะฮะสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับสถานการณ์อย่างนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามมาได้ในใต้วิดีโอนี้นะฮะหรือว่าจะแชทมาถามส่วนตัวก็ได้นะฮะโอเคครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเพื่อนๆนะซึ่งหายไปคนหนึ่งนะตอนแรกมีอยู่2คนนะฮะตอนนี้หายไปไหนไม่รู้คนหนึ่งขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ร่วมมือให้ความร่วมมือนะครับในการที่ <laughs> สร้างสรรค์สื่ออันมีประโยชน์นี้นะครับก็ขอบคุณมากนะฮะก็เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปยังไงฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ